นะครับ ท่านมาแล้วนะฮะอยากเข้าห้องน้ำหรือ สำหรับญาติธรรมที่ อยาก บูชา
แบบรูปลอยองค์ลักษณะคล้ายกับยักษ์วัดแจ้งมือ ยืนถือองค์ศพก็ดูท่ามันจะไม่เสร็จเป็นแน่เพราะชาวบ้านและเหล่าขึ้นเพื่อไปแจกจ่ายตามภาษาชาวบ้านนะครับ ไม่ได้ ยิ่งเพราะตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีวิญญาณและพวกพูดผีออกมาหลอกหลอนอีกเลยท้าวเวสสุวรรณในปัจจุบันนี้ครับ ท่านจะตั้งแต่ที่ วัดจุฬาจังหวัดห่างไป
ขออนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลายนะครับที่ได้มา สักการะท้าว
ปัจจุบันเป็นศาสนสถานอันร่มรื่นมีอุโบสถกว้าง 40 เมตร ยาว 80 เมตร สูง 10 เมตร
มี พระแก้วมรกต นะครับมี หลวงพ่อ
สุวรรณโน มรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะที่วัดนี้มีต้น
นะครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณโตพรหมรังสีนะครับ
โพอยู่ในพื้นที่วัด
แล้วก็
ซึ่งต้นโพต้นนี้มี
พระเกจิอาจารย์ทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะครับที่ ได้เดินทางมาสักการะกองบริการ ก็มีนะครับหรืออยู่ตรงบริเวณด้านหน้า รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณซ้ายขวานะครับ
วัดคงคาวัดย่านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนี้
ตอนนี้ได้นะครับ
อยู่ที่วัดแห่งนี้มานาน
สำหรับท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะครับ
ชาวบ้านละแวก
เรียกนะฮะ
ในลาภยศทรัพย์
พวกเราคุ้นเคยกันที่จะเรียกท่านอย่างนั้นนะฮะ
อำนาจวาสนา ท้าวเวสสุวรรณเจ้า
ประมาณปีหนึ่งนะฮะก่อสร้างกันอยู่ปีหนึ่ง
ส่วนล่าง เกียร์และพวงมาลัย
นะฮะ
และไม่ควรแยก
เป็นการ
ท้าวเวสสุวรรณศาลหลักเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ.วงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ผู้ทรงก่อตั้งเมืองอุดรเป็นสัญลักษณ์ของเมืองอุดรธานีจึงได้จัดสร้างศาลท้าวเวสสุวรรณ ตั้งอยู่ด้านหน้าของศาลหลักเมืองอุดรธานีในบริเวณทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ศาล
ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านนะครับที่ได้มากราบสักการะ ท้าวเวสสุวรรณที่ใหญ่ที่สุดสูงที่สุดในประเทศไทย ซึ่ง เริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2556 นะครับ ก็ใช้เวลา
อีกอันหนึ่ง
ก่อสร้าง
ถ้า
หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ หลายท่านอยู่บริเวณ วัดแจ้งเมืองเก่าของเราที่นี่ และในส่วนองค์ท้าวเวสสุวรรณก็เป็น
690เนาะ
ที่รู้จักกันท่านก็เผยแผ่ ออกไปทั่วทุกสารทิศนะครับต่างจังหวัดต่างๆแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์พระ